สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันมื้อใหม่ หายหน้าหายตาไปโดนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่นางมีแนวจะมาอวดจ้า มาเบิ่งกันจ้ะ แม่นางจะมีหยังมาอวดจ้า ดอกไม้วางไว้ในห้องน้ำจ้า มีแนวมาโชว์ แต่บ่แม่นอันนี้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็น อยากให้เบิ่งจ้า มันตาฮัก ผลงานของแม่นางเองจ้า เฮ็ดจากกระดาษเด้อจ้ะเด้อ กล่องกระดาษ กล่องลังเฮาเนาะ อันนี้ ตัวส่วนนี้เฮ็ดจากกล่องจ้ะนี่ กระดาษเลย แล้วก็ส่วนนี้ที่เป็นกลีบดอกหรือว่าเป็นดอกนะจ๊ะ เฮ็ดจากดินเนาะจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นดินหยัง บ่แม่นดินน้ำมันจ้ะ แต่คล้ายๆกัน ตัวดอกลงสี มาจากดินที่ไม่ใช่ดินน้ำมัน แต่ อุ๊ย ตาย โทษค่ะ แต่ตรงเนี้ย ต้นเนาะจ้ะเนาะ แม่นางเฮ็ดมาจากกระดาษทิชชู่จ้ะ กระดาษทิชชู่ ผลงานของแม่นางเฮ็ดเองจ้ะ มีสองต้น ต้นหนึ่งลงสี ต้นหนึ่งบ่ลงสีจ้ะ นี่เลย ถ้าบ่ลงสีจะเป็นประมาณนี้จ้ะ กล่องกระดาษเศษๆเหลือๆ เฮาเอามาตัดเฮ็ดจ้ะ กะประมาณนี้เลย เป็นฝีมือของแม่นางเองจ้า มื้อนี้มีแนวมาโชว์ก็คือฝีมือของแม่นางเนาะ บ่ค่อยเห่อเลย บ่ทันได้ใกล้คริสต์มาสอยู่ <laughs> เริ่มมีของมาวางแล้วจ้ะ นี่ดอกไม้สวยๆ ต้นละ 39 โครนค่ะ 20-30 โครนอะเนาะ กะตีเป็นเงินเฮากะแพงแน่อยู่ แต่ว่าถ้าอยู่นี่กะบ่แพง แต่อันนี้ฟรีจ้า <laughs> นอนรอแม่อยู่ในห้องเก็บของจ้ะ โอ้ย ลูกสาว <laughs> นอนโกน โกน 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 จ้ะ ต้นคริสต์มาส ดอกคริสต์มาสเนาะ แม่นบ่ล่ะ เขาเอิ้นต้นอีหยัง Julestjerne นะ กะบอกบ่ถืกว่ามันแปลว่าต้นอีหยัง แต่มันจะมีช่วงหน้าคริสต์มาสนี่ล่ะจ้ะ หน้ายูลเฮานี่ล่ะเนาะ นี่จ้ะ แม่นางจะให้ดูอะไร อันนี้ก็คือฝีมือของแม่นางเอง ผลิตจากดินอันเก่าล่ะจ้ะ เฮ็ดจากดินตัวเก่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องเนาะ ไอ้สีเงินเงินนี่ สีที่เป็นเงินเงิน แม่นางเฮ็ดมาจากฟอยล์ห่อของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ฟอยล์ห่อกับข้าวนะจ๊ะ ฟอยล์ที่ไว้ใส่ห่อกับข้าวจ้ะ อันนี้ก็มีสามอัน เฮ็ดไว้ใส่ทั้งเทิงไอ้กระจกจ้ะ มุมนี้คือเป็นมุมงานฝีมือของแม่นางเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นต้น เพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณต้นเงินต้นทองแหละแต่มันบ่เป็นต้นเงินต้นทองแหละพี่น้อง มันก็เลยเป็นออกมาประมาณนี้แหละจ้ะ ทำเองทำเอง อันนี้อันแรกที่เฮ็ดเลยจ้ะ ชิ้นแรกที่ทำ แล้วก็จะเป็นกระด้องกระแดง บ่ทันลงโตมันเถอะ พอตะเริ่มลง เบิ่ง YouTube มาอีก ก็เลยเริ่มออกมา มีช่อดอกที่ใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลย จ้ะ ก็โอเคขึ้น แต่จนปานเนี่ยบ้านพัฒนาฝีมือเฮ็ดอีกจักเที่ยอยู่บ้านร้องจ้ะ แม่นางจะมักเฮ็ดแนวจั่งซี้ล่ะ ตัวนี้ก็เฮ็ดมาจากหนังสือพิมพ์เนาะ หนังสือพิมพ์ เราก็มาดัดแปลงให้เป็นรถจักรยานหน่อย ไว้ตั้ง หาแนวเฮ็ดไปประมาณนี้ล่ะจ้ะ คน บ่มีเวียกเลยหาแต่แนวเฮ็ดนะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า งานฝีมือของแม่นางมื้อนี้ที่เอามาโชว์เนาะจ้ะเนาะ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะเด้อกดติดตามให้แม่นางแหน่เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าจั่งใดก็มาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า